สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำ ไข่เจียว ปูอัดนมสดนะคะย่าพรก็ตั้งกระทะ แล้วก็จะเอาน้ำมันใส่ค่ะ เราก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ เอาไข่ใส่ชามค่ะ3 ฟองค่ะแล้วก็ตีนะคะ ตีไข่ เสร็จแล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไป1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอานมสดใส่ค่ะ2ช้อนโต๊ะ นมสดนี่จะใช้นมกล่องหรือนมกระป๋องก็ได้นะคะแล้วแต่นะคะ ใครมีแบบกล่องก็ใส่แบบกล่องใครมีแบบกระป๋องก็ใส่กระป๋องนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาปูอัดใส่ไปค่ะ แล้วก็ตีไข่นะคะ ตีไข่ให้ปูอัดติดเข้าไปทั่วๆค่ะแล้วก็ เราก็จะเอา หอมซอยนะคะ ต้นหอมซอยโรยเข้าไปค่ะ ใส่ลงไปในไข่ค่ะ แล้วเราก็เอาไข่นี่ใส่ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็เอาตะหลิวนะคะ กลับหน่อยค่ะ คนๆให้ไข่กระจาย เสร็จแล้วก็รอให้ไข่ทอด ไข่เจียวนี่ของเรานะคะเหลืองแล้วเราถึงจะกลับด้านค่ะ การทำไข่เจียวปูอัดนมสดนี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของไข่นะคะแล้วแต่เรานะคะ เราก็มีของอะไรจะใส่เราก็ใส่ค่ะแล้วแต่ว่าเราจะ ปรุงด้วยอะไรบ้างค่ะ แล้วแต่ที่คนทำจะทำนะคะ ย่าพรชอบปูอัดย่าพรก็เลยเอาปูอัดมาใส่ แล้วก็ใส่นมสดลงไป เราก็รอเหลืองค่ะแล้วถึงจะกลับด้าน เราต้องใจเย็นๆนะคะ รอให้ไข่เจียวของเราเนี่ยเหลืองๆก่อนค่ะ แล้วเราถึงจะกลับด้าน ไข่ที่เรา ลงไปเจียวตอนนี้นะคะ ก็จะนิ่มนะคะ จะไม่เหมือนไข่ธรรมดา เพราะว่าเราใส่นมสดลงไป ก็จะมีน้ำจากนมนี่ค่ะ ผสมอยู่ในไข่ ก็จะทำให้ตัวไข่นิ่มกว่าปกตินะคะ แล้วเราก็กลับค่ะ กลับแล้วก็รอให้เหลือสุกเหลืองก่อนนะคะ เราถึงจะเอาขึ้น ลองทำดูนะคะท่านผู้ชม ว่าใคร จะมีวิธีการทอดไข่แบบไหนก็ได้ทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าไข่เนี้ยสามารถที่จะทำอาหารได้หลากหลายนะคะ เยอะแยะไปหมดเลย เพียงแต่เราก็เอามาปรุงนะคะ ในรูปแบบต่างๆกัน ตอนนี้ก็ไข่จนจะได้แล้วนะคะ จะ ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวยายพรก็จะเอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็คอยแง้มๆดู ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเอาไข่ขึ้นแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ปิด แก๊สนะคะ เอาขึ้นทั้งที่เปิดแก๊สก่อน เพื่อที่จะไล่น้ำมันให้ออกจากตัวไข่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาใส่จานนะคะ ไข่นี่เป็นไข่ที่นิ่มหน่อยนะคะ แล้วก็ ใส่ยากค่ะเนี่ยก็เลยขาดเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใส่ไปได้ เสร็จแล้วเราก็เอาปิดแก๊สก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาหอม ต้นหอมซอยที่เหลืออยู่ โรยไปข้างหน้าค่ะ แต่วันนี้ยายพรไม่ใส่พริกไทยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปให้ เด็ก ทานค่ะ นี่ค่ะ ยายพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องยายพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายพรบ้างนะคะ